สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ สิงหาคมของชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมกรค่ะพฤษภแล้วก็กันนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรพฤษภหรือกันในโหราศาสตร์ไทย หรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะเป็นอะไรกันนะคะอ่ะมาดูกัน ชาวธาตุดินไปดูที่พลังงานหลักกันก่อนนะคะพลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงคะธาตุดิน สองไม้ คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนู หรือว่าเป็นเวอร์ชั่นความสัมพันธ์ที่มีคำว่า ระยะห่าง การห่างไกล ระยะทาง long distance relationship หรือการรอคอย ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะอยู่ในโหมดสภาวะประมาณนี้ มีการส่อง การมอง มีการ เห็นอยู่ไกลๆ แต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้อะไรเงี้ย ได้นะคะลองไปดูกันมันจะเป็นยังไงสำหรับไพ่ สองไม้ตรงนี้ บางท่านเป็นชาวต่างชาติ บางท่านชาติเดียวกันนี่แหละ แต่อยู่ไกลกัน ไปดู ไพ่สถานการณ์นะคะ ในความสัมพันธ์เป็นไงคะธาตุดินคุณและเขา บางท่านรอคอยให้ได้มาเจอกัน มีไรเดอร์ แล้วก็มีไพ่ฟ็อกซ์ บางท่านอยู่กับความสัมพันธ์เวอร์ชันเล่นกับไฟ แต่ก็ยังไว้ใจเขา ไม่เอะใจอะไรเงี้ย หรือบางท่านอยู่ในโหมดความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่แบบ คนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่อีกคนหนึ่งอะมันถึงเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ได้แต่มอง แล้วก็แบบไล่ตามไม่ทันสักทีเว้นระยะห่าง นี้ก็ได้เนี่ย สถานการณ์เป็นไพ่กักตัว มีคนใดคนหนึ่งอยู่ในโหมดแบบ introvert หรืออยู่ในโหมดของ ปกปิดตัวเอง กักพื้นที่ตัวเอง หรือแบบไม่สุงสิงกับใครก็ได้นะ จำศีล เข้าพรรษา มีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไพ่พุ่งทะยาน ความสัมพันธ์นี้จริงๆแอบมีความรู้สึกเหมือนแบบถ้าได้มีโอกาสเดินทางมาเจอกันน่ะน่าจะเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่แบบถ้าเวอร์ชั่นที่ดีอ่ะคือเจอกันปุ๊บอ่ะใช้เวลาไม่นานอ่ะน่าจะได้ลงเอยเลยดูเป็นไพ่ที่ต้องการการ commitment แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามให้เรามาระวังความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่เจอคนที่ไม่โสดเจอคนที่มีเจ้าของแล้วประมาณนั้นมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ยากเนาะแล้วก็พอมีใช่ไพ่ใจบุญ ไพ่ใบเนี้ยมันสามารถหมายถึงไพ่ของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ มีใจบุญกับไพ่คันลองอ่ะ มีคนชอบทำบุญมีคนชอบอิงศาสนามีคน เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วก็มีคนบางคนชอบช่วยเหลือคนอื่นบ่อยๆแบบให้ทานบ่อยๆอะไรแบบนี้ได้ด้วย หรือสามารถหมายถึงคนที่แบบ อีกคนหนึ่งสถานะฐานะมากกว่าอีกคนหนึ่งก็ได้นะ คล้ายๆกับไพ่6เหรียญเหมือนกันนะเนี่ย Charity ไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีให้เขาค่ะธาตุดินคุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ9เหรียญ มี9เหรียญมีควีนถือดาบ มีไพ่4ถ้วย7ไม้ แล้วก็ไพ่ควีนถือถ้วย แล้วก็มีไพ่5ถ้วย คุณเคยชอบเขามากๆแล้วบางทีคุณก็เคยเสียน้ำตากับเขาด้วยคุณรักคนที่เขาดูไม่รักคุณอะ ดูเหมือนเขาเป็นคนที่มีทุกอย่างในชีวิตเลยอะโปรไฟล์ดีมากเลย9เหรียญอะมีทุกอย่างการเรียนดีชาติตระกูลดีการศึกษาดีทำงานดีเพื่อนดีสังคมดี ดูเหมือน เป็นคนที่มีทางเลือกในชีวิตมากๆเลยอะ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวธาตุดิน ก็มีนายถ้วยอยู่นะเอ๊ะหรือเขาจะมองว่าคุณเจ้าชู้มีคนเข้าหาเยอะเปล่า ในถ้วย8ถ้วย Chariot เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีระยะทางแล้วก็มีความต่างกัน อยู่ บางท่านก็เป็นชาวต่างชาติที่บอกอะ เด็กถือดาบ <coughs> อะไรอะ Emperor โอเค หนึ่งดาบ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ มาดูกัน เอาเวอร์ชั่นที่เราไปชอบเขา เขาไม่ชอบเราก่อน มันคือเวอร์ชั่นที่เรายังรักเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่ ยังรู้สึกดีอยู่ เรารู้สึกว่าโหให้ตายเหอะ ยังไงก็เข้าไม่ถึงความสัมพันธ์นี้เลยอะ ยังไงก็เข้าไม่ถึงเลยอะ เขาดูเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มากๆ แล้วเราจะเข้าไปเติมเต็มอะไรตรงนี้เขาได้ คนคนนี้แหละคือคนที่ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กตัวน้อย รู้สึกผิดหวัง รู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึกเหมือนแบบ ในบางเคสรู้สึกเหมือนไม่น่าไปรู้จักเขาเลยอะ อะไรหลายอย่างที่เราเคยพยายามไปในความสัมพันธ์ที่มันพลาดมากอะไรอย่างเงี้ย คุณยังคงมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือด่านที่คุณฝ่าไม่ได้ ผ่านไปไม่ได้สักที แล้วในบางท่านก็รู้สึกเหมือนกึ่งๆเป็นหลุมดำในชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าเราค่อนข้างทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ลงไปเยอะ นี่คือเคสที่1นะคะ เคสที่2จะเบสจากความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่เคยเสียใจก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกมา คุณเคยรักเขามาก คุณเคยรู้สึกดีกับเขามาก แล้วก็ มีเรื่องราวบางอย่างที่เรามีความรู้สึกเราไม่อยากสื่อสารต่อ และเป็นตัวคุณเองนะ ปัจจุบันนี้แหละที่เลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป เพราะว่า มีทั้ง9เหรียญ ควีนดาบ 4ถ้วย แล้วก็7ไม้ คุณบล็อก คุณปิดกั้น คุณยังเสียใจ คุณยังรู้สึกกับคนคนนี้อยู่ ต้องยอมรับนะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้มากเท่าเดิมละ เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เราก็อยู่ของเราได้ พี่ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่คุณสามารถเผชิญหน้าเขาได้นะ ในเวลาเนี้ย เพราะคุณค่อนข้างมีความแกร่งประมาณหนึ่งด้วยไพ่9เหรียญ ถึงแม้มันจะมี7ไม้ขึ้นมาเป็นปราการป้องกันให้คุณอีกสักหน่อย เป็นเหมือนรั้วหน้าบ้านอะไรเงี้ย แต่พี่ก็แอบมีความรู้สึกว่า ด้วยความที่คุณกล้าที่จะเป็นควีนดาบและ4ถ้วยขึ้นมาแล้ว พี่ว่าคุณก็สามารถเจอเขาได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็คุยกับเขาดีๆได้ในแบบที่ ค่อนข้างซ่อนความรู้สึกเจ็บไว้ภายในใจได้ เห็นอะไรแบบนี้นะ ถึงข้างในมันจะยังบอบบางอยู่แต่ข้างนอกคุณ perform ได้ดีแล้วนะคะ ข้างล่างในความรู้สึกของเขานะ ในความรู้สึกของเขา ถ้าที่ผ่านมา <coughs> เราคือคนที่เข้าไปจีบเขาตลอด เราคือคนที่พยายามที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยๆ ในขณะที่ตัวเขาดูเป็นคนที่ยังไม่พร้อมนะคะ ในขณะที่ตัวเขาดูเป็นคนที่ยังไม่พร้อมเนี่ย คนนี้ยังไม่พร้อมที่จะอยู่ที่เราจริงๆแหละ เขาก็แอบมีความรู้สึกเหมือนกัน เอ๊ะ เธอหายไปไหนนะ เธอดูถอยไปไหนนะ แต่ก่อนเธอดูสู้มากกว่านี้นี่นา เธอดูไฟมากกว่านี้นี่นา ก็เริ่มสนใจขึ้นมาบ้างนิดหนึ่ง แต่ก็ด้วยความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะ หรือว่าช่วงนี้จะแบบ มีงานยุ่งหรือเปล่า อะไรเงี้ย งานยุ่งหรือเปล่า มีเรื่องอื่นให้โฟกัสหรือเปล่า ก็เลยห่างๆหายๆไป ประมาณนี้ เห็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเคสที่สอง เคสที่สองอ่ะ เขาแอบคิดว่าตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะ น่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า หรือคุณไปจีบใครหรือเปล่า เพราะว่า ด้วยพลังงานที่มันเป็นไนท์ถือถ้วย พี่ก็แอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า จริงๆเขาก็มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่แบบ เหมือนแบบ ก่อนหน้านี้คุณยังลุยให้เขารู้สึกหรือหันมาสนใจคุณได้ ในระดับหนึ่งอะ แล้วถ้าคุณไปลุยกับคนอื่นอะ มันจะไม่ทำให้คนอื่นหลงรักคุณได้ยังไง มันนึกออกใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ย เขาก็เลยแอบมีความรู้สึกว่า เอาแล้วตอนนี้หายไปไหน ไปอยู่ตรงไหน ไปอยู่กับใคร หรือไปพยายามอะไรยังไง เหมือนจะไม่สนใจ แต่สนใจนะ แต่สนใจนะ ด้วยพลังงานของไนท์ถือถ้วยนั่นแหละ <coughs> แอบสนใจ แอบเฝ้ามองว่าหายไปไหนอะไรยังไงนะคะ โอ้ย อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่นะคะ ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ชาวธาตุดินเขาคนนั้นของคุณ 5ถ้วย Lover จ้ะ 1ดาบ ในถ้วย ก็ตั้งใจที่จะเข้ามานะเนี่ย ดูแล้วท่าทาง แล้วก็ไพ่7ไม้ แล้วก็ไพ่เดอะซัน มองว่าตั้งใจที่จะเข้าหานะ แต่จะเข้าถึงได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีคนบล็อก มีคนปิดกั้นอยู่ อ่ะ ในเคสที่ถ้าเป็นตัวเราเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว ก็เจ็บแหละเนอะ ก็เจ็บแหละ ก็เดินออกมาแล้ว ก็พยายามบล็อกปิดกั้นหรืออะไรแล้ว พี่มีความรู้สึกว่าด้วยพลังงานของไพ่ The Lovers ตรงเนี้ยที่มันมีเชนของความเป็นคู่มันเลิกกันไม่ได้ขาด 100% หรอกมันยังมีอะไรที่มันยังผูกยังดึงเชื่อมโยงคุณมาหากันแต่มันไม่ได้มีความรู้สึกเข้มข้นหรือมาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นจกนวเหมือนไพ่เดวิลอันนี้ดีกว่าสภาพดีกว่านะคะซึ่งเหมือนเขารู้สึกนึกได้แล้วอะว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยคุณคือคนคนหนึ่งที่น่าจะรักเขามากจริงๆอะแล้วพอเหมือนพลังงานคุณถอยออกมาแบบไม่เอาแล้วก็ได้ ไม่รักแล้วเขาสัมผัสได้เลยว่าพลังงานตรงนั้นน่ะมันหายไปคุณไปทั้งกายหยาบทั้งกายละเอียดเลย <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่พี่มีความรู้สึกมันใช้คำนี้ได้อะเหมือนแบบ เหมือนเวลาที่ เราไม่อยู่ตรงนั้นน่ะสมมติตัวเราไม่อยู่ตรงนั้นนั่นคือเป็นกายหยาบใช่ไหมแต่เรายังมีความรู้สึกนึกถึงเขาอะมันจะมีเซนส์บางอย่างที่สัมผัสได้ว่าคนนี้ยังรู้สึกกับเราอยู่ แต่ถ้ามันไม่อยู่ตรงนั้นทั้งกายหยาบอะและกายละเอียดมันไม่อยู่ด้วยมันจะมีความหวงๆเหมือนคนคนนี้หายไปจากชีวิตเลย พี่ว่าเขาสัมผัสได้ถึงสภาวะนั้นได้ และด้วยความที่มีเชนของการเป็นคู่เหมือนคนที่เคยมีวาระกรรมร่วมกันมาอะไรเงี้ย เขาเหมือนจะตัดสินใจเข้ามาสู้ในความสัมพันธ์นะ เห็นอะไรแบบนี้นะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลยอะไรเงี้ยได้เคสที่1เคสที่2ถ้าเราก้าวเข้าไปสู้กับความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่เขาดูเป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองเวอร์ชั่นที่เราสู้เท่าไหร่ก็ไม่โอเคอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะทำอ่ะให้ระมัดระวังการเปิดตัว ในความสัมพันธ์เพราะเราค่อนข้างรู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียว ถ้าเรายังลุกล้ำก้าวเส้นมากขึ้นเขาอาจจะเปิดตัวกับ คนอื่นที่คบแล้วคราวนี้มันเป็นเราละที่จะไม่ไหว เพื่อจะเป็นการบล็อกไม่ให้เราก้าวไปมากกว่านี้ หรือมันอาจจะเป็นลักษณะที่เปิดตัวกับคนอื่นที่จริงๆคือแค่เพื่อนเขาแต่เพื่อที่จะแบบให้เราตัดใจให้เรา move ออกมาจากเขาก็เป็นได้เพราะเขาต้องการรักษาระยะห่างอะไรประมาณนี้ สองไม้เนี่ยตีได้เยอะนะไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์เวอร์ชั่นแบบส่องมองรอดูมันคือการรักษาระยะห่างได้ด้วยไงได้แต่มองอยู่ไกลๆ หรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ ขอให้มันเป็นเคสแรกเถอะ <laughs> ถ้ามันเป็นเคสหลังก็แบบ ชาวธาตุดินก็มันจะอะไรอีกเนี่ยพี่เมย์มันจะมากกว่านี้อีกเหรออะไรเงี้ย ไม่ต้องซีเรียส การอ่านไพ่ก็คือการดูดวงแบบทั่วๆไปอ่านจากหน้าไพ่แต่ชีวิตเราคือชีวิตเราไม่มีใครมาเปลี่ยนชีวิตเราได้นะจ๊ะ สบายใจได้ แนวโน้มค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุดินกับคนคนนั้น <coughs> Wheel of Fortune คิงถ้วย โอ้ว้าว King of Fortune มีคิงถ้วย ยังไง หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยใหญ่เป็นขันเลยอะ เหมือนขันน้ำฝนแถวบ้านเราอะ โอ้ อะไรอะ เด็กถือดาบ <coughs> อะไรอะห้าดาบโอเค แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญ ในหน้าไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีคนที่เปิดตัวแหละ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็จะมีคนที่ถูกเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ถ้าไม่ใช่คนที่ชอบบอกแล้ว ถ้าแบบ สู้แล้วถ้าเขาไม่มีใจ มันคือความสัมพันธ์ที่ได้แต่ห่างไกล ได้แต่ห่างออกไป แต่เคสที่สองอะ ความสัมพันธ์ที่เคยผิดหวังกันมาแล้วอะแล้วเป็นตัวคุณเองอะที่เลือกที่จะวางความสัมพันธ์นี้ไว้อะ พอกันทีเวอร์ชันนั้นอะ พี่รู้สึกว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาด้วย Wheel of Fortune คือ ก็บอกแล้วว่าโชคชะตาดึงดูดมาเหมือนไพ่ The Lovers คนที่มันยังมีวาระกรรมร่วมกันนะคะ กลับเข้ามาง้อกลับเข้ามาสร้างมิตรภาพขอโทษหรือแบบ สร้างความสัมพันธ์กันใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่มีความรู้สึกว่าด้วยพลังงานที่เป็นเด็กถือดาบกับไพ่ห้าดาบอะคุณอาจจะไม่เล่นด้วยแล้วอะมันแบบโอเคขอบคุณนะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ พี่ว่าคุณจะ make space อะเหมือนแบบโอเคไม่อยากทะเลาะอะไรก็คุยคุยผ่านๆได้แต่เขาจะสัมผัสได้เลยเป็นพลังงานที่คุณไม่อยากไปต่อกับเขา ประมาณนั้นแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้ อะไรประมาณนี้เพราะคุณมีความรู้สึกว่า เราไม่ได้มีเพื่อนน้อยขนาดนั้นอะ เพื่อนเรามีเยอะแล้วอะไม่ต้องคนเก่าๆคนนี้ไม่จำเป็นต้องมาเป็นเพื่อนเราก็ได้อะไรประมาณนี้ ก็เลยมีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วยอะไพ่ของคนที่มีความมั่นใจของคนที่ประสบความสำเร็จของคนที่แบบ ขอมีทุกอย่าง แต่ไม่มีคู่ก็ได้ เหมือนแบบฉันขอมี12ล้านตอนนี้แต่ฉันไม่มีคู่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย โสดสวยหล่อรวยมากอะไรประมาณเนี้ยแต่โสดก็ได้ไงแต่ขอมีที่ว่ามาทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้ แต่พี่ว่าคุณจะไม่เอาคนคนนี้คุณจะแบบเว้นระยะห่างแล้วก็นั่นแหละเขาอยากมองให้เขามองอยู่ตรงนั้นแหละเราก็อยู่ในพื้นที่ของเรา เห็นอะไรแบบนี้นะคะ โอเค แล้วแต่เคส นะเป็น2เคสวันนี้ที่อ่านได้สำหรับธาตุดิน ไพ่แนะนำค่ะธาตุดิน อิสระเห็นไหม ความสัมพันธ์นี้มีคนรักอิสระนะคะมีคนรักอิสระแล้วก็รักความสัมพันธ์ที่ ไม่ผูกมัดหรือไม่จำกัดพื้นที่จนเกินไป ตัวจริงไงล่ะ อิสระตัวจริง อับโชค ขอร้องเถอะนะมีคนขอร้อง แล้วก็ไพ่เทอีกแล้ว แล้วก็ไพ่ตื่นเต้นจัง ในหน้าไพ่เนี่ย ความสัมพันธ์เวอร์ชั่นถ้าคุณเคยโดนคนคนนี้เท แล้วคุณไปพยายามอีกใช่ มันจะโดนเทอีกแล้ว มันจะโดนเทอีกแล้ว แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอับโชคหรือเปล่าไม่เราแค่พยายามผิดคน ประโยคที่มันตอบยากมากที่สุดอะคือประโยคคำว่า เรียกว่ายังไงดีอะ เป็นคนนี้ไม่ได้หรอ อะไรเงี้ย พอนึกออกไหม สมมติเราชอบใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย เราชอบใครสักคนหนึ่ง แล้ว คนคนนี้เขายังไม่ได้รู้สึกกับเราแบบนั้นน่ะ สิ่งที่มันเป็นไปได้ยากคือการพยายามให้เขาหันมารักเรา เหมือนกับที่มีคนมาชอบเราแต่เราไม่ได้อินกับเขาคล้ายๆกัน อารมณ์ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในสภาวะตรงนี้ ขึ้นอยู่กับคุณ ส่วนเคสต่อมาถ้าเป็นเคสที่คุณพอแล้วพยายามแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยมันคือความสัมพันธ์ของคนที่ถ้าเขาอยากที่จะไปต่อคุณมันถึงตาเขาแล้วอะ it's your turn เนาะ เขาจะต้องเป็นคนมาพยายามบ้าง เขาจะต้องเป็นคนมาสู้บ้าง เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า เขาอยากไปต่อกับเราจริงๆ <coughs> นะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณก็เลือกที่จะเทในความสัมพันธ์นี้ คุณเลือกที่จะไม่เอาจริงๆอะ แล้วจะมีวันหนึ่งจะมีคนมาขอร้องเนี่ย ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ เพราะในวันที่คุณเป็นอิสระแล้ว ในวันที่คุณแบบ ปลดแอกตัวเองได้ ลองดูนะ เอาใจช่วยค่ะชาวธาตุดิน โอเค แกร่งเหมือนกันนะเนี่ย ถ้านี่คือหน้าไพ่ของใครเนี่ย จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ สิงหาคมหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดเข้ามาดูแล้วตรงกับพลังงานตอนนั้นของคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ